สำหรับวิธีการดาวน์โหลด ตัววุฒิบัตร นักศึกษาเมื่อเข้าตามลิงก์แล้วนะครับ ให้ ใช้เมาส์ไปชี้ที่มุมซ้ายบนนะครับ ที่เห็นเป็นรูปมือตรงนี้นะ แล้วก็ทำการค้นหาชื่อตัวเองนะครับ อย่างเช่นอาจารย์จะหาสรันนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกชื่อ ของตัวเองที่ขึ้นมานะครับ เมื่อชื่อของเราขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการเลือกนะครับไปที่ เมนูแชร์นะที่มันเป็นลูกศรสามเหลี่ยมชี้ลงนะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลด report นะ ตรงนี้ให้เราติ๊กเลือกตัว Ignore Custom Background Color ด้วยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาเนาะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ มันดาวน์โหลดให้เสร็จนะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ มันก็จะถามว่าเซฟไปที่ไหนนะครับ เราก็ทำการบันทึกไปนะ บันทึกเรียบร้อยก็ทดลองนะครับ เปิดดูนะ ก็จะเป็นไฟล์ PDF นะครับ ลักษณะนี้นะ เมื่อนักศึกษาได้ไฟล์ PDF แล้วนะครับ ก็ให้เก็บตัวไฟล์นี้ไว้กับตัวนะครับ แล้วก็ส่งไฟล์กลับมาให้อาจารย์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าแต่ละคนเนี่ยได้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ก็ส่งมาในไลน์กลุ่มนี้แหละนะครับ สามารถที่จะเอาไฟล์นี้ไปปริ้นนะครับ ออกมาได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ